ครับสำหรับวันนี้แนะนำนะครับการเข้าไปเช็ครายได้ในเว็บไซต์ pgpmagic.com นะครับ เราก็เข้าไปตามปกติเลยครับ pgp นะครับ magic.com นะเห็นหน้านี้ก็ใส่นะครับรหัสแล้วก็นะครับ password นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่สี่เหลี่ยม 3 ขีดข้างบนนะครับ กดเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ จะเห็นรูปมือนะครับ ถือเหรียญอยู่เห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ คอมมิชชั่นที่ได้รับอันนี้คือคอมมิชชั่นของวันที่ 17 18 19 20 21 มีนาคมครับนี่เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ รายละเอียดของการรับคอมมิชชั่นได้จากอะไรบ้าง All Sale Day นะ All Sale Day 40% 60% แล้วก็วัน line bonus นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ รายละเอียดต่างๆ จะแจ้งตรงนี้นะครับ นี่ก็คือการเข้ามาเช็คดูรายละเอียดของรายได้ของเรานะครับ หลังจากเรารักษายอดแล้วรายได้เหล่านี้ก็จะเห็นขึ้นทุกวันเลยนะครับ